สวัสดีครับ คลิปแชร์สินค้าไอเดีย Amazon ของ oatonline กลับมาอีกแล้วนะครับ คลิปนี้จะทำโดย oatonline.com นะครับ เว็บไซต์ที่สอนขายของผ่าน ebay Amazon ขายออนไลน์ ขายฝรั่งกำไรดี แล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนณปัจจุบันนี้ที่ดูคลิปนี้รู้แล้วว่า ยุคนี้เราต้องขายออนไลน์เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าสินค้าตัวนี้เป็นสินค้าชนะโควิด ชนะยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยแต่นิดนึงครับ ตอนนี้oatonline มี solution ใหม่ด้วยนะครับ ก็คือนอกจากที่เราจะสอนแล้วนะครับ เรามีรับจ้างทำด้วยนะครับ วิเคราะห์สินค้า วิเคราะห์ธุรกิจ วิเคราะห์ต้นทุนนะฮะทำ keyword ให้ทำให้หมดเลยแถมถ้าส่งไปแล้วขายไม่ได้มีการันตีคืนเงินด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจจ้างก็ติดต่อได้ที่ oatonline.com นะฮะคลิกที่เพิ่มเพื่อนสีเขียวๆได้เลยครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะครับ สินค้าตัวนี้นะ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้ปิดไปก่อน สินค้าตัวนี้นะครับ เป็นผ้า เป็นผ้าอะไรเนี่ย เป็นผ้านะ เห็นเต็มๆเลยนะฮะ แต่ขอจางๆ บางๆ นิดนึงนะฮะ ranking ที่อยู่ Amazon เนี่ย อยู่ rank 376 ตัวนี้ผมแคปเมื่อคืนนะ แต่ว่าไม่ได้อัพคลิปอะไรเพราะว่ามีสอนนะครับ สอนตั้งแต่ 4-5 ทุ่มยันประมาณตี 1เลยนะเมื่อคืนนะฮะ วันนี้ก็เลยคลิปมาตอนบ่ายเลยนะฮะ เพิ่งอัดตอนบ่ายครึ่งนี้นะครับ ผมจะพูดเสมอว่าถ้าสินค้า ranking เนี่ยต่ำกว่า 2-3 หมื่นถือว่าขายดีและชิ้นนี้นะครับ ranking เพียง 376 ถือว่าขายดีโคตรๆนะฮะ แล้วก็ผมเจอจากเครื่องมือ Jungle Scout นะครับ rank จริงๆมัน 376 นะเมื่อคืนนะฮะ จากเครื่องมือเนี่ยเขาบอกว่า ranking อยู่ที่ 425 มันอาจจะมีความคลาดเคลื่อนกันนิดหน่อยอย่าคิดมาก เพราะมันคนละเว็บไซต์กัน Jungle นี่เขาได้ Database มาจาก Amazon ซึ่ง Amazon มันอัปเดตในตัวของมันเองตลอดเวลานะครับ ขายที่ประมาณ 11 เหรียญ ไม่ถูกไม่แพง อย่างเมื่อคืนผมคุยกับคนไทยที่อยู่อเมริกาที่เขาพี่เขามาเรียนแล้ว ของ 10-15 เหรียญเนี่ยสำหรับคนอเมริกันถือว่าถูกมากๆอะอารมณ์บ้านเราก็ 40-50อะนะครับ Monthly sale ดีมากนะฮะ ขายได้ถึง 5,000 ชิ้นใน 30 วันที่ผ่านมา ซึ่งมันควบโควิด แล้วผมจะให้คุณดูข้อมูลอื่นอีกว่า นี่คือธุรกิจที่ชนะโควิดนะฮะ ขายได้ 55,300 เหรียญไปคูณกันหน่อยนะครับ 55,352 ดอลลาร์นะครับ ยอดขายอยู่ที่1,700,000 บาทใน 1 เดือนที่ผ่านมา เอาตีเป็น1.5 ล้านก็ได้ขำๆมาลดไปหน่อยนึงหมด kitchen นะครับ kitchen dining นี่คือโปรเจกต์โปรแกรม Jungle ที่แจงรายละเอียดมาให้เราเลยนะครับ แล้วเราค่อยไปวิเคราะห์ต่อในธุรกิจนี้ว่า แล้วมันน่าทำจริงหรือเปล่า ในความต้องการของตลาดวิเคราะห์ต้นทุนอะไรต่างๆ ขายดีจริงไม่จริง ก็เอามาวิเคราะห์ต้นทุนก่อนนะครับ เขาขายที่ 10.79 นะครับ FBA Fulfillment Fee จริงๆ เราดูแล้วเป็นผ้าน่าจะค่าฝากสัก 2.5 ดอลลาร์นะ เป็นตัวที่เป็น small size แต่มันเป็น large size ครับ 3.19 แต่จริงๆ แล้ว rate ปัจจุบันมันอยู่ที่ 3.31 แพงขึ้นมาอีก 4 บาท แต่อย่าคิดมากนะ 15%ของ 10.79 เท่ากับ 1.62 นะครับ เบ็ดเสร็จแล้ว เราจะโดน Amazon Charge ไปประมาณ 4.9 แล้วกัน ต้นทุนคุณอยู่ที่ประมาณตรงนี้มัน 6 ใช่ไหมผมตีสัก 5.9 น้อยเหมือนกันนะครับ แต่นิดนึงมันเป็นผ้า ใช่ไหม ถ้าคุณรู้ว่าผ้าอะไรตัวนี้ไม่ต้องไปอาลีบาบาก็ได้ หาในเมืองไทยแล้วผมบอกต้นทุนหลักสิบ แล้วการส่งก็ไม่ได้เยอะอะไรมาก ผมบอกได้เลยว่ามันเป็นผ้าที่เบามากๆนะครับ เพราะฉะนั้นดูแล้วต้นทุนจริงๆเนี่ยเหรียญ2เหรียญ3เหรียญเลยอะเหลือๆสบายๆนะครับ น่าสนใจมาก มีกำไรแน่นอน ทำกำไร 50 บาทต่อชิ้นได้สบายๆเลยนะครับ อ่ะ ไปดูต่อ เพราะฝั่งต้นทุนผ่านนะครับ ต่อไปในแง่ของ keyword มีถึง 1,400 keyword บาไปแล้ว จริงๆเยอะมาก แต่อาจจะตัด key แต่นี่คุณดูแนวโน้มช่วงนี้กราฟเป็นสีเขียว มีการเจริญเติบโตที่ดีมาก นี่คือเป็นเหตุผลที่1ละที่ผมเลือกนะครับ ผมเจอ keyword มามีคน2หา 26,000 แต่ keyword ของเขาเนี่ย 29,000 มี split คำหน่อยนึงนะครับ ผมจะไปวิเคราะห์ตัวนี้นะครับ ซึ่งนิดนึง ถ้าดูจาก Jungle Scout เนี่ย เติบโตเป็น 100% เลยนะ แล้วเดี๋ยวจะดูว่าแล้วแนวโน้มใน Google มันไปด้วยกันจริงไม่จริง และที่สำคัญครับ คนหา 26,000 ใช่ไหม คู่แข่ง 2,000 โอ้ ตัวที่2ตัวที่3 ranking ของเพื่อนๆเป็นยังไง My God มีหลุด 40,000 ตัวเดียวในหน้าที่แบบหน้าเยอะๆ 10-20 ชิ้นตรงนี้ โอ้คู่แข่ง 2,000 แรงก็ดี 3 ข้อ 4 ดู เราจะดู 2 กราฟด้วยนะครับ มีเหตุผลนะ คือปกตินะครับ สินค้าตัวนี้มันจะ peak ประมาณเดือน October เส้นที่ประมาณ 75,000 แล้วก็ปี 2018 ทะลุเส้น 75,000 น่าจะ 80,000 กว่า และปี 2019 ก็ประมาณขึ้นมาถึง 90,000 แต่ปกติคุณดูนะ April เนี่ยของทุกๆปีนะครับ ในช่วงเดือน April เนี่ย มันจะเป็นขาลงนะ อาจจะมีขึ้นนิดๆ แต่ก็ไม่ได้ขึ้นจนสูงมากทุกปีเลยครับ แต่ปีช่วงที่มนุษย์โดนกักตัวโควิดนี้ กราฟ April คน search ถึง 143,000 เพราะมนุษย์โดนกักตัวอยู่บ้าน นี่คือสินค้าที่ชนะโควิด มนุษย์ Amazon ที่ขายบน Amazon ถ้าขายธุรกิจนี้ happy กันทุกคน เพราะมีการเจริญเติบโตของธุรกิจที่ผิดแปลกจากมนุษย์มนาในช่วงโควิดผม หลังๆมาผมรู้สึกผมเจอสินค้าที่มันชนะโควิดหลายตัวมากเลยนะครับ นี่เป็นโอกาสแล้วผมบอกเลยโควิดยังอยู่กับเราอีกเป็นปีๆถ้าเพื่อนๆจับธุรกิจตัวนี้โดยดูในแง่การลงทุนก็ลงทุนน้อย คนหาเยอะคู่แข่งน้อย แรงกิ้งดีทั้งนั้นและกราฟใน Google ยังย้ำ ความ ที่มันบอกว่ามันขายดีนะ กราฟ Google คน search Google ไม่เคยโกหกใครสถิติของ Keyword Planner ไม่เคยโกหกใครและข้อมูลทุกอย่างมันสอดคล้องกันทั้งหมด บอกได้เลยว่าธุรกิจผ้านี้ตัวนี้ โคตรน่าทำ แล้วไม่ต้องไปจีนด้วยลงทุนในไทยได้ อ่ะไปดู Google Trend ก็ไม่ต่างกันนะขาขึ้น โดยรวมนะฮะเราจากดูทุกข้อมูลแล้วอ่ะ บอกได้เลยว่ามันเป็นธุรกิจผ้าง่ายๆอ่ะแต่ผ้านี้เอาไปทำอะไร เพื่อนๆสมาชิก oatonline Amazon ครับ Keyword 2020 EP 84 โค้ด844551 มันต้องขอแล้วนะตัวนี้แล้วผมไม่มี Alibaba ไม่มี1688ให้นะ ผมว่าตัวนี้เพื่อนๆลองไปพอรู้แล้วมันคืออะไรลองไปหาดูว่าเมืองไทยมีไหมมีผลิตไหมหรือถ้าเราเอาไปคุยกับผู้ผลิตเขาทำได้ไหมล็อตแรกยังไม่ต้องทำเยอะทำแล้วไปทำ keyword ให้มันขายได้ก่อน ยังมีเวลามากแต่รีบทำตัวนี้น่าสนใจลงทุนต่ำคนหาสูงคู่แข่งน้อย Google ก็คนหาสูง ไม่ขอเฉลยไม่ได้แล้วนะตัวนี้ผมบอกเลย จัดมา oatonline.com ครับเว็บไซต์ที่สอนขายของออนไลน์ผ่าน ebay Amazon แล้วก็ Amazon เนี่ยเราใช้เครื่องมือ Jungle Scout นะครับเป็นเครื่องมือของฝรั่งเลยนะฮะ ผมเนี่ยสมัครเองเสียปีละประมาณ 26,000 27,000 แต่วันนี้ oatonline ครับถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครเรียน oatonline บวกกับแชร์เครื่องมือ1ปีนะครับ ทันทีนะฮะอันนี้คือแบบทันทีเลยนะเรามีโปรโมชั่นให้แถมอีก3ปีไม่พอเราไม่ได้มีแค่ Jungle Scout เรามี Merchant Word แล้วก็ AdWords รวมมูลค่าเครื่องมือ1ปีบวก3ปีคือ4ปีที่ผมจ่ายเงินไปเนี่ย 300,000 แต่วันนี้นะครับ คุณเรียน Amazon เฉพาะค่าเรียนแยกไปนะเรียนแบบจับมือทำเฉพาะเครื่องมือถ้าเกิดคุณแชร์เครื่องมือทันที รวมกับค่าเรียนนะครับแต่เฉพาะค่าเครื่องมือนะครับผมย้ำนะเฉพาะค่าเครื่องมือ 9,000 บาท คุณจะได้เครื่องมือ3ตัวนี้4ปีมูลค่าประมาณ 300,000 บาททันทีนะครับใครสนใจก็ บอกเลยว่าเครื่องมือนี้แหละทำให้ผมเจอสินค้าชนะโควิดเพียบเลย มันน่าทำมากๆนะครับเพื่อนๆไม่ต้องรอให้ผมมานั่งทำคลิปทุกวันด้วยสามารถหาเองได้เลยสัมผัสได้เลยนะครับ แล้วก็เมื่อวานนะ เราสอนพี่คนหนึ่งที่เขาอยู่อเมริกาอยู่เท็กซัสนะครับ ดูคลิปไลฟ์เมื่อวานเพื่อนผมอยากให้เพื่อนๆได้ไปฟังช่วงต้นเราคุยกันเลยว่ามุมมองของการขายออนไลน์ที่อเมริกามันเป็นยังไงแต่ผมว่าเดี๋ยวผมจะคัดคลิปนั้นออกมา เอาเฉพาะคุยกับพี่เขานะครับไม่เกี่ยวกับเรื่องการสอนนะครับเอามาเป็นคลิปอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เราอย่าลืมนะฮะเรามีแบบรับจ้างเลยใครขี้เกียจมานั่งเรียนนะมานั่งทำไม่มีเรามีรับ solution รับจ้างแล้วก็การันตีคืนเงินด้วยนะครับวิเคราะห์ธุรกิจวิเคราะห์ต้นทุนทำ keyword ให้รวมทุกอย่างเลย สนใจก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ อ่ะสนใจติดต่อได้หลังจากที่เพื่อนๆดูโปรโมชั่นต่างๆต้องการลงเรียนอะไรก็แล้วแต่นะครับไปที่เว็บไซต์ oatonline.com นะฮะคลิกที่เพิ่มเพื่อนเข้ามาคุยกับเราได้หรือจะไปที่ LINE ของคุณไปที่เพิ่มเพื่อนนะฮะพิมพ์แอดข้างหน้าอย่าลืมแอดข้างหน้านะครับตามด้วย oatonline ก็เข้ามาคุยกับเราได้หรือจะโทรก็ได้ที่เบอร์ 0815511616 ก็เข้ามาคุยกับเราได้และเราทำคลิปขึ้น YouTube ช่อง oatonline ทุกวันเพราะฉะนั้นผมฝากเพื่อนๆนะฮะนอกจาก Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง ต้องกดนะเวลามีคลิปใหม่ๆเพื่อนๆจะได้รู้นะครับต้องกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็เรามีช่องทางทางโซเชียล ต่างๆนะฮะฝากถูกใจกดไลค์กดแชร์ฝาก Follow ก็จะมี Facebook Fanpage oatonline Twitter oatonline แล้วก็ Instagram oatonline ยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับแม้จะไม่เรียนกับเราคุณก็สามารถติดตามข่าวสารดูสินค้าแล้วไปลองทำเองก็ได้นะครับแต่สำหรับพิเศษเพื่อนๆที่เรียนเลยบอกได้เลยว่าลงเรียนแล้วดูแลตลอดชีพครับไปละครับสวัสดีครับ